สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเบนนะคะ วันนี้นะคะ ครูเบนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เสริมประสบการณ์ ในหน่วยอนามัยดีมีสุขกันค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูหัวข้อในหน่วยอนามัยดีมีสุขกันก่อนดีกว่าค่ะ หน่วยนี้นะคะเด็กๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เราเรียนรู้กันไปแล้วถึงสามหัวข้อด้วยกัน เดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้อีกสองหัวข้อที่เหลือค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาทบทวนในหัวข้อที่เราเรียนรู้ไปก่อนแล้วนะคะเด็กๆ นั่นก็คือเราได้สำรวจสุขภาพและการดูแลตนเองเมื่อป่วยไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้สำรวจสุขภาพร่างกายของตนเองไปแล้ว เล็บมือ เล็บเท้า ใบหู ผม สะอาดกันแล้วหรือยังเอ่ย และเรานะคะยังได้รู้จักวิธีการดูแลตนเองอีกค่ะ อย่ารอให้ถึงเราป่วยนะคะเด็กๆ เราจะต้องระมัดระวังตนเองไม่ให้ป่วยค่ะเด็กๆ และในช่วงนี้นะคะมีโรคระบาดเกิดขึ้น นั่นก็คือโควิด สิบเก้า เด็กๆจะต้องหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา กินอาหารที่ปรุงสุกนะคะ แล้วใส่หน้ากากนะคะ ปิดปากให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ เรื่องที่สองนะคะก็คือการอาบน้ำอย่างไรให้สะอาด การอาบน้ำที่สะอาดนะคะ เด็กๆ ก็จะช่วยให้เด็กๆนะคะ ปลอดภัยจากเชื้อโรคเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องที่สามนะคะก็คือการออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงนั่นเองค่ะเด็กๆ การออกกำลังนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาค่ะ พร้อมที่จะต่อสู้กับโรคที่จะมาเข้าหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องออกกำลังกายและทำร่างกายของตนเองนะคะ ให้แข็งแรงอยู่ตลอดค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆ ครูเบนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องของ การพักผ่อนหย่อนใจ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยคืออะไรและเราสามารถทำได้อย่างไรนะคะ และเรื่องสุดท้ายก็คือการขับถ่ายนั่นเองค่ะเด็กๆ การขับถ่ายที่ดีนะคะ จะช่วยให้การเผาผลาญในร่างกายของเราเนี่ย ดีขึ้นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การพักผ่อนหย่อนใจนะคะเด็กๆ คือการที่เด็กๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายใจและได้ผ่อนคลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวกับผ่อนคลายทางความคิด ผ่อนคลายร่างกายส่วนต่างๆนะคะ ให้รู้สึกว่าเราเนี่ยสบายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกิจกรรมนะคะ ที่เราสามารถใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับนะคะ การนอนหลับเนี่ยเป็นการพักผ่อนร่างกายที่ดีที่สุดเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่าส่วนต่างๆของร่างกายเราเนี่ยจะได้เดินระบบนะคะ หรือว่าจะได้เดินได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คืออาจจะมีกิจกรรมในการที่เราเนี่ยร่วมกับผู้ปกครองนะคะ ในการอ่านหนังสือนิทานนะคะ หรือว่าเป็นภาพถ่ายต่างๆที่เราได้สนทนาพูดคุยกันนั่นเองค่ะ และก็การพากันนะคะ ไปในสถานที่ต่างๆนะคะ ที่ทำให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกว่าสบายใจปลอดภัยนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะเด็กๆเราจะต้องหยุดอยู่บ้านกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งออกไปสถานที่ต่างๆนะ เพราะว่าเราจะต้องดูแลตัวเองนะคะ ให้ปลอดภัยจากโรคในตอนนี้นั่นเองค่ะ หยุดอยู่บ้านนะคะ เด็กๆไม่ต้องกลัวเลยว่าเด็กๆจะผ่อนพักผ่อนไม่ได้นะคะ หยุดอยู่บ้านเด็กๆก็อาจจะวาดรูปเล่นนะคะ หรือว่าเล่นกิจกรรมทำกิจกรรมต่างๆกับคนในบ้านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเล่นรอบๆบ้านนะคะ ใครมีน้องสุนัขน้องแมวนะคะ ก็อาจจะเล่นกับน้องสุนัขน้องแมวได้นั่นเองค่ะ ต่อไปก็คือการเล่นนั่นแหละค่ะ การทำกิจกรรมนะคะ ต่างๆ ใครมีพี่ชาย มีพี่สาว มีน้องชาย มีน้องสาวนะคะ อาจจะชวนกันทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ เช่นในภาพนะคะ เด็กๆ เราอาจจะชวนกันออกมาเล่นนอกบ้านนะคะ หรือไม่ก็อาจจะหาเกมมาเล่นด้วยกันค่ะ หรือจะเป็นการออกไปช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ หรืออาจจะเป็นกิจกรรมง่ายๆ อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะ ก็คือการเอากระดาษนะคะ มาวาดรูปเล่นหรือทำกิจกรรมร่วมกับพี่หรือน้องได้นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างกิจกรรมนะคะ ที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกสบายกายสบายใจนะคะ แล้วก็มีแรงที่จะเรียนรู้ในวันต่อๆไปนั่นเอง ต่อมานะคะเด็กๆ หัวข้อสุดท้ายของอนามัยดีมีสุขนะคะ นั่นก็คือการขับถ่ายนั่นเองค่ะ การขับถ่ายนะคะเด็กๆ คือการนำเอาของเสียในร่างกายนะคะ ที่ร่างกายไม่ต้องการออกนอกร่างกายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะเด็กๆ ว่าการขับถ่ายเนี่ยมีการขับถ่ายส่วนไหนได้บ้างนะคะ การขับถ่ายส่วนแรกนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะทำกิจกรรมตามที่คุณครูบอกนะ ให้เด็กๆนะคะ เอามือมาปิดที่จมูกค่ะ และให้เด็กๆหายใจออกมานะคะ และเด็กๆนะคะ ลองสังเกตสิว่าอะไรที่ออกมาจากจมูกเราคะ ตอนที่เราหายใจแรงๆออกมา นั่นก็คือเราขับถ่ายลมออกมานั่นเองค่ะ เป็นการขับถ่ายของเสียทางปอดนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ คือของเสียนะคะที่ขับถ่ายของเสียออกมาทางผิวหนังนะคะ เด็กๆลองกระโดด ลองโยกตัวนะคะ หรือลองวิ่งนะคะ สิ่งที่ออกมาจากทางผิวหนังเรานั่นก็คืออะไรคะเด็กๆเหงื่อนั่นเองค่ะ เหงื่อนะคะก็คือการขับถ่ายของเสียออกมาทางผิวหนังเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ การขับถ่ายที่เราทำกันเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ นั่นก็คือการปัสสาวะและการอุจจาระนั่นเองค่ะ เป็นการขับถ่ายของเสียออกมาทางไตและลำไส้ใหญ่นะคะเด็กๆ เพื่อสิ่งของที่ร่างกายเราไม่ต้องการนะคะ เราก็จะต้องขับถ่ายออกมานอกร่างกาย ให้ในให้ในร่างกายของเราเนี่ยมีระบบที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเด็กๆ เรายังมีวิธีการปฏิบัติตนเพื่อดูแลรักษาอวัยวะในระบบขับถ่ายนะคะ ที่เราสามารถปฏิบัติได้นะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มน้ำสะอาดวันละมากๆนะคะ รับประทานอาหารที่สุกใหม่นะคะ เพื่อไม่ให้ไตทำงานหนักและปัสสาวะไม่เหลืองนะคะเด็กๆ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และมีกากใยนะคะ ไม่ควรกั้นอุจจาระและปัสสาวะเป็นเวลานานๆค่ะ ควรอาบน้ำชำระร่างกายทุกวันนะคะ ให้สะอาดและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเหมาะสมนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการขับถ่ายนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถสังเกตตัวเราได้ในแต่ละวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปัสสาวะ การอุจจาระนะคะ เหงื่อหรือแม้กระทั่งลมนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการขับถ่ายนะคะ ที่จะนำของเสียที่อยู่ในร่างกายของเรา ที่ร่างกายเราไม่ต้องการนะคะ ออกมาด้านนอกร่างกายนั่นเองค่ะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับการกิจกรรมที่ใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจและการขับถ่ายไปแล้วนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะนำหนังสือสาระที่หนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้นะคะ เปิดหน้าที่ สี่สิบห้า และ สี่สิบหก นะคะ ในหน่วยที่ หก นะ จะทำเกี่ยวกับเรื่องที่ สี่ ค่ะ นั่นก็คือพักผ่อนหย่อนใจนะคะ จะทำใบงานในหน้าที่ สี่สิบห้า กับ สี่สิบหก นะคะ เด็กๆ และในเรื่องที่ ห้า เกี่ยวกับการขับถ่ายนะคะ เราจะทำในหน้าที่ สี่สิบ เจ็ด และ สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยในกลุ่มไลน์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูเบนก็ต้องขอตัวเด็กๆลาไปก่อน และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
เด็กดีกินข้าวอาบน้ำแปรงฟัน กินผักทุกวันขับถ่ายสบาย พักผ่อนดื่มน้ำออกกำลังกาย พวกเราหญิงชายต้องจำให้ดี เด็กดีกินข้าวอาบน้ำแปรงฟัน กินผักทุกวันขับถ่ายสบาย พักผ่อนดื่มน้ำออกกำลังกาย พวกเราหญิงชายต้องจำให้ดี